สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมการนวดสำหรับองค์กรของ RLAX ค่ะ RLAX คือผู้ให้บริการนวดนอกสถานที่คุณภาพระดับสปา ที่ให้บริการถึงที่บ้าน โรงแรม และที่ทำงานของคุณค่ะ หากคุณต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และสร้างกำลังใจให้กับทีมของคุณ โปรแกรมนวดสำหรับองค์กรของ RLAX ช่วยคุณได้ค่ะ คลายความเครียดและเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในราคาที่เข้าถึงได้ สบายมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ งานวิจัยกล่าวว่าการนวดจะช่วยคลายความเครียด และลดความเสี่ยงต่อการเกิดออฟฟิศซินโดรม อีกทั้งยังช่วยเพิ่มขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับทีมได้อีกด้วยค่ะ Therapist มืออาชีพของเราได้รับการฝึกอบรมจาก Oasis Spa ผู้ดำเนินธุรกิจนวดสปาชั้นนำในประเทศไทย ดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้ในคุณภาพและมาตรฐาน ให้ RLAX เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มขวัญและกำลังใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับทีมของคุณได้แล้ววันนี้ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ